ไปจีบน้องอีกรอบหนึ่งครับ
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
นะอะไรอย่างเงี้ยแบบใช้สติอะไม่อยากใช้อารมณ์แล้ว
เอสเธอร์เผยความรักอยู่ในระยะทำใจไม่ปิดโอกาสหากเคนภูภูมิขอจีบใหม่ คบหาดูใจกันมากกว่า เจ็ด ปีแล้วสำหรับคู่ของเอสเธอร์สุปรีลีลา และหนุ่มเคนภูภูมิ แต่ช่วงหลังเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดูจะไม่หวานเหมือนตอนแรก รวมไปถึงกระแสข่าวรักรักเลิกเลิกที่ออกมาอยู่เรื่อยๆ และช่วงหลังสาวเอสเธอร์เองก็ออกมาตอบความสัมพันธ์แบบครึ่งครึ่งกลางๆ ขณะที่ฝ่ายชายประกาศขอโอกาสเริ่มต้นจีบใหม่ งานนี้เอสเธอร์ก็เปิดใจว่าอาจจะต้องถอยกลับมาอย่างที่บอกไปครั้งที่แล้วว่า ระหว่างสองคนไม่รู้สึกเหมือนคู่รัก แต่รู้สึกว่าเขาเป็นคนในครอบครัวที่เราเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกัน แต่ความรู้สึกที่เราคบกันณตรงนั้นมันไม่มีแล้ว ไม่เหลือแล้ว ก็ได้บอกกับเขาไปตรงๆ ต้องบอกว่าคู่ของเรามันเป็นปัญหาที่ใหญ่และหนักในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ในระหว่างที่คบกัน แต่เลือกที่จะไม่พูดเพราะรู้สึกว่าเป็นเรื่องในบ้านเราก็อยากจะเก็บไว้ แต่ว่ามันยาวมาจนถึงตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าถ้าความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ดีทั้งต่อตัวเราเองและต่อตัวพี่เขาด้วย เราก็เลยเลือกที่จะคุยกับเขาตรงๆ พยายามปรับตัวพยายามทำให้มันดีขึ้น แต่ว่ามันกลับไปอยู่ในจุดเดิม และเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีการพัฒนาขึ้น เราไม่ได้ตกลงกันเป็นข้อ แต่คู่ของเราเป็นคู่ที่ไม่ได้สื่อสารกัน ไม่ได้ดูแลและใส่ใจกันในบางเรื่องของความสัมพันธ์ จนวันหนึ่งเราลืมตาขึ้นมาและรู้สึกว่าทำไมความสัมพันธ์ของเรามันเป็นแบบนี้ ทำไมมันยิ่งแย่ลง ไม่ดีขึ้น เราก็ต้องกลับมาคิดว่าเราควรแก้ไขยังไงดี เวลาที่ห่างกันตอนที่พี่เขาไปต่างประเทศไม่เกี่ยว แต่ด้วยที่เราอายุเยอะขึ้นทั้งคู่ แล้วถ้าไม่ดีขึ้น ถ้าคบกันแล้วไม่ได้ทำให้ทั้งคู่มีความสุขหรือดีขึ้น เราก็ต้องหันกลับมามองไหมว่าเราจะเอายังไงต่อกับชีวิต ถ้าเราคบกันต่อไปมันจะทำให้เสียเวลากับทั้งคู่นั่นเอง แต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทางนักข่าวเองก็ยังชงให้ทั้งคู่ กลับมาคบหาดูใจกันเหมือนเดิม และดูสาวเอสเธอร์ก็ยิ้มกว้างได้มากกว่าครั้งแรกที่เคยออกมาให้สัมภาษณ์ ส่วนหนุ่มเคนภูภูมิเองก็ดูอ้อนสาวเอสเธอร์จีบใหม่อย่างน่ารักเลยทีเดียวค่ะ หวังว่ารักครั้งนี้หนุ่มเคนภูภูมิจะทำออกมาให้เป็นอย่างดีไม่ทำให้สาวเอสเธอร์รู้สึกแบบนี้อีกนะคะ ขอขอบคุณเอสเธอร์และเคนภูภูมิ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ